สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาเรียนรู้เทคนิคเกี่ยวกับการเขียนสูตรตรีโกณมิติกันนะครับ เริ่มเลยนะครับ การเขียนสูตรตรีโกณมิติที่เราจะเน้นก่อนเลยก็คือค่าไซน์กับค่าคอสนะอันแรกต้องจำ เดี๋ยวต่อไปไม่ต้องจำละอาศัยความเข้าใจเอา ชุดแรกต้องจำก่อนก็คือว่ามุมบวกกันกับมุมลบกันใช่ไหมครับก็มีค่าไซน์มุม A บวกกับมุม B ให้เราต้องติดปากอย่างนี้นะครับว่าเป็นไซน์คอสกับคอสไซน์เครื่องหมายเหมือน เพราะฉะนั้นครูไล่เลยไซน์คอสก็แสดงว่ามุมต้องเรียงกันอยู่แล้วก็เป็นมุม A กับมุม B นะไซน์คอสกับคอสไซน์เครื่องหมายเหมือน อันนี้เป็นบวกมันในวงเล็บเป็นบวกตรงนี้ก็ต้องบวกด้วยกับคอสไซน์โอเค เสร็จละ ถ้าเป็นกรณีไซน์นะครับต่อไปถ้าเกิดมันลบกันบ้าง มุมมาลบกันบ้าง ก็เหมือนเดิมไซน์คอสกับคอสไซน์เครื่องหมายเหมือนเอาไซน์ คอส กับคอสไซน์เครื่องหมายเหมือนนี่ไงนี่ก็คอส ไซน์ ก็ต่อไปกรณีเป็นค่า cos บ้าง cos ของมุม A บวกกับมุม B นะครับ อันนี้เราจะท่องติดปากว่า cos cos กับ sin sin เครื่องหมายต่าง cos cos กับ sin sin เครื่องหมายต่าง อันนี้ก็ต้องเป็นลบถูกไหมครับ อันนี้ก็ sin นี่ก็เป็น cos ของ A ลบ B ได้ ก็เหมือนเดิม cos cos กับ sin sin เครื่องหมายต่าง อันนี้ก็ต้องเป็นบวกละ เราเรียนรู้เทคนิคการจำตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตีกรอบก่อน ได้เรียบร้อย ชุดต่อไปเราก็มาจำในลักษณะของเขาเรียกว่ามุมสองเท่า มุม สองเท่า มุมสองเท่า เอ๊ะไม่ต้องจำสิเราเอาใส่ตัวนี้เลยดูที่ตัวแรกก่อนถ้ามุมสองเท่าถ้าเกิดเป็นเขาเรียกอะไรมุมสองเท่าคือไซน์ครูให้เป็นค่า a เนาะเป็น 2a นั้นก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับไซน์ของมุม a บวกกับมุม a ถูกไหมเพราะนั้นครูไปแทนในด้านขวาของเครื่องหมายเท่ากับก็จะได้ว่าง่ายเอามาเขียนกันไซน์ 2a ก็จะเท่ากับไซน์ a คูณ cos a ก็เป็นไซน์ a cos a เอาบวกกับ cos a sin a เอ๊ะมันก็สลับที่ได้ผลการคูณมันสามารถสลับที่ได้ เป็นตัวเดียวกันแล้วมันบวกกันแสดงว่าได้2เท่าเพราะฉะนั้นก็ได้ละ เราก็จะท่องเป็นว่า ไซน์ของ 2a มีค่าเท่ากับ2 sin cos นั่นเอง โอเคไหมครับขณะเดียวกันใช้วิธีเดียวกันเนี่ยแหละครับเข้าไปที่ค่าของ cos เหมือนกันเพราะฉะนั้น cos 2a ครูก็จะตีหลักออกมาได้ว่าเป็น cos a คูณ cos a ก็คือ cos กำลังสองของมุม a ลบด้วยถูกไหม sin b คูณกับ sin b เอ้ย sin a คูณกับ sin a แหมก็เป็น sin กำลังสองของมุม a แล้วจากนั้นมันตีออกได้อีกตรงที่ว่าเราจะมีอะไรนะครับ cos กำลังสอง a บวกกับ sin กำลังสอง a มีค่าเท่ากับ1นี่คือค่าของเอกลักษณ์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัว cos ตัวแรกตัวนี้ มันก็เปลี่ยนเป็น1ลบกับ sin กำลังสองได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแก้เสร็จสับปุ๊บเป็น1ลบ2 sin กำลังสอง a เห็นไหมขณะเดียวกันถ้าเกิดครูเปลี่ยนดูบรรทัดนี้เป็นหลัก เปลี่ยน sin กำลังสองตามเอกลักษณ์ sin กำลังสองก็เท่ากับ1ลบ cos กำลังสองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพอเปิดวงเล็บข้างหน้าเป็นลบไง ก็จะได้เป็น2 cos กำลังสอง a ลบด้วย1ได้ละ อาศัยความเข้าใจเอา จากที่เราจำชุดแรกชุดข้างบนนะครับ ก็จะได้ตัวนี้อีกเขาเรียกมุม2เท่าก็ได้เรียบร้อย ขณะเดียวกัน ยังไม่พูดถึงแทนนะ เก็บไว้ก่อนนะ ค่าแทนยังไม่พูดถึงนะครับ กลับย้อนขึ้นไปดูข้างบนก่อน ไอ้สูตรที่เราจำไว้ ถ้าเกิดเราเขียนตรงนี้แม่นๆเป๊ะๆเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถหาต่อได้ หาต่อยังไง ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บครูขอตั้งไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นสมการที่1นะ นี่เป็นสมการที่2อันนี้เป็นสมการที่3 ตัวนี้เป็นสมการที่4 จากนั้น จับสมการที่1บวกกับ2ทีนี้พอ1บวก2ปุ๊บ แล้วทำการไขว้สลับ ไขว้สลับก็คือว่า นี่เครื่องหมายเท่ากับ นี่เครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมไขว้เอาด้านหลังมาอยู่ด้านหน้า เอาด้านหน้าไปอยู่ด้านหลังนะครับ จับสมการที่1บวกกับสมการที่2คิด ทีเดียวพร้อมกันไปเลยนะครับ สมการที่1บวกสมการที่2เพราะฉะนั้นได้ว่าไง ก็จะได้ไงครับ ได้ ตัวเหมือนกันก็เป็น2 sin cos นั่นเอง2 sin a cos a เอ้ย cos b ขอโทษ2 sin a cos b มุมต้องคนละมุมกัน มีค่าเท่ากับได้ละ sin ของ a บวก b นะครับ แล้วมาบวกกับ sin ของ a ลบ b เห็นไหมซึ่งสูตรตรงนี้เราจะเรียกมันว่าสูตรผลคูณ ผลคูณ ไม่มีสระอูนั่นคูณและไม่ใช่ละเป็นตัวนี้ สูตรของผลคูณนะครับ เช่นเดียวกันต่อไป ครูจับเอาสมการที่1ตั้งลบด้วยสมการที่2พอ1ตั้งลบด้วย2เอาขึ้นไปดูนิดนึง จับ1ตั้งลบด้วย2ปุ๊บแสดงว่าได้2 cos sin ถูกไหม2 cos a sin b ปึ๊บกูก็มาเขียนก็ได้อีกละ2 cos a sin b มีค่าเท่ากับ sin ของ a บวก b เอามาทำอะไรกันลบกันใช่ไหมก็เป็น sin a ลบ b นั่นเองเห็นไหมครับเรียบร้อย เสร็จละ1 2จับคู่เขาได้ต่อไป กูไล่ต่อจับ3บวก4แล้วก็เดี๋ยวทำอีกทีก็คือ3ลบ4นั่นเองนะเอา3บวก4ก่อนมา เราไล่ที่ตัว3บวก4เอาขึ้นไปดูก่อน3บวก4ปึ๊บปึ๊บบวกกันได้อะไรได้2 cos cos ถูกไหมครับ ใส่ไป2 cos a cos b ก็เท่ากับ cos ของ a บวก b ทำไม บวกกันกับ cos ของ a ลบ b เห็นไหมครับเช่นเดียวกันถ้าเอามาลบกันคิดดีๆนะถ้าเอามาลบกันปุ๊บปุ๊บ ก็จะได้ว่าไง มันจะออกงี้นะลบ2 sin a sin b นะครับจะมีค่าเท่ากับ cos ของ a บวก b ลบด้วย cos ของ a ลบ b นี่เอง แล้วจากไอ้บรรทัดสุดท้ายตัวนี้นะครับนักเรียน ก็บางหนังสือบางเล่มเขาจะเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่ามันก็สามารถเปลี่ยนไปเป็นตัวนี้ได้ เอาลบคูณตลอดแหละ2 sin ปุ๊บ sin a แล้วก็ sin b มีค่าเท่ากับพอเอาลบคูณตลอดแล้วปุ๊บข้างขวาของเครื่องหมายเท่ากับก็เปลี่ยนไปด้วยกลายเป็น cos ของ ก็คือเอาไอ้มุมลบกันเนี่ยตั้งนะครับแล้วก็ลบด้วย มุมบวกกัน เสร็จละเนี่ยสูตรผลคูณ นี่ได้สูตรผลคูณเรียบร้อยคือสังเกตนะครับนักเรียนครูกำลังทำต่อยอดกันอยู่เลยนะก็คือว่าจากตรงนี้อุ้ย โทษ จากไอ้ที่เราจำปุ๊บวิ่งมาหา2เท่าจากที่เราจำปุ๊บวิ่งมาหาผลคูณสูตรผลคูณแล้วเดี๋ยวจากสูตรผลคูณเราจะไปสูตรอะไรนะ เขาเรียกว่าสูตรผลบวกผลต่างกันบ้าง มาต่อเลยครับต่อไปเป็นสูตรผล บวกผลต่างบ้างทีนี้เรามีหลักการคิดตรงที่ว่าเหมือนเดิมนะก็คือข้างขวาเท่ากับข้างซ้ายอยู่ใช่ไหมทำการไขว้สลับกันต่อนะครับแล้วให้เรามองตรงนี้ก่อน กูต้องทำการแปลงมุมนิดนึง กูให้มุมให้เป็นมุมซีตาละกันมีค่าเท่ากับมุม A บวกกับมุม B ขณะเดียวกันเป็นมุมบีตานะครับบีตาเท่ากับมุม A ลบกับมุม B จาก2บรรทัดนี้ถ้าเกิดครูเอามาบวกกัน ปุ๊บครูจะได้เป็นเท่าไหร่ 2A เท่ากับซีตาบวกบีตาใช่ไหมเพราะฉะนั้นมุม A เท่ากับ ซีตาบวกกับบีตาส่วนด้วย2แล้วมุม B เอามาลบกันก็จะได้มุม B เป็น 2B เท่ากับไอ้ตรงนี้มาลบกันก็เป็นซีตาลบกับบีตา มัน 2B นี่ก็ย้าย2มาหารเห็นไหมบีตานะครับ พอเป็นงี้เสร็จปุ๊บเราได้หลักตรงนี้ละ แล้วก็จบแล้วไม่มีอะไรละไอ้ตรงนี้ง่ายมากเลย จัดการไขว้ในแต่ละตัวของบรรทัดตรงนี้เลยนะครับเริ่มโดยยังไงเอ่ย ขึ้นก่อน อันนี้จะกลายเป็นสูตรเขาเรียกว่าผล บวกผลต่าง ใช้ว่าผลบวกอย่างเดียวแล้วกัน สูตรผลบวกของตรีโกณ เริ่มที่บรรทัดแรกนะครับ อย่าลืมไขว้นะ ก็เลยกลายเป็นไซน์ของมุม A บวก B ก็คืออะไรครับซีตาถูกไหม บวกกับไซน์ของมุมบีตามีค่าเท่ากับเท่าไหร่2ไซน์ A A แล้วเท่ากับเท่าไหร่ครับ ซีตาบวกบีตาส่วน2เห็นไหมแล้วคูณกับเท่าไหร่ cos b เอา cos ของ b ก็คืออะไร ซีตาลบบีตาส่วน2เห็นไหม ได้ละ ต่อไป แน่นอนแหละแทนเข้าไปก็ต้องมันลบกันอย่างนี้ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อุ้ยครูลืมสูตรเหมือนกัน ขึ้นไปดูหน่อยดิ ครูไม่ได้จำเหมือนกันเห็นไหมครูใช้อาศัยแบบท่องๆอย่างเงี้ยที่มันใช้ความต่อเนื่องมา ก็เป็น2 cos sin เอาได้ ก็2 cos ของ ซีตาบวกบีตาส่วน2แล้วก็ sin ซีตาลบบีตาส่วน2นะครับ ปึ๊บ ต่อไปเอา cos บ้าง ผลบวก cos เนี่ยซีตาบวกกับอะไรเอ่ย cos บีตาก็จะได้อะไร2 cos cos ก็2สังเกตวงเล็บเหมือนกันหมด ในวงเล็บมันจะเหมือนกันส่วน2นี่ก็ cos เอามาลบกัน อันนี้ก็อะไรอ่ะ cos ซีตาลบ cos บีตา ผู้ใช้ตัวสีดำนะ2ไซน์ไซน์ แล้วก็ไซน์ ซีตาลบบีตาครับส่วน2โอเค ก็ตีกรอบเข้าไป เรียบร้อยสูตรผลคูณ นี่ได้สูตรผลคูณเสร็จปุ๊บสูตรผลบวกขอโทษที ได้แล้วตอนนี้เน้นจัดจะเลยเรามีทั้งหมด4สูตรเข้าไปแล้วถูกไหมครับ2เท่าพวกนี้ต่อไปเรามาดูที่ค่าแทนบ้างดีกว่าคือย้อนกลับไปดูค่าแทนเนาะ การท่องสูตรค่าแทน ค่าแทนมันต้องครูก็จะบอกว่าต้องจำแหละ จำเป็นลักษณะของค่าแทนไปหน่อยนิดนึงนะครับ งั้นเรามาเจออย่างนี้ แทนของ A บวกกับ B อ้าวก็ให้จำไปเลยว่าเหมือนเอาเสมือนนะเสมือนเอาแทนเข้าไปลุยในวงเล็บได้กลายเป็นแทน A อ๋อบวกกับแทน B แล้วทั้งหมดส่วนด้วย 1 ลบกับ tan A tan B ต่อไป tan ของ A ลบกับ B บ้างได้เท่าไหร่ สังเกตดีๆ มันก็เหมือนกับข้างบนนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเครื่องหมายมันจะสลับที่กัน ตัวนี้นะครับ เป็นบวกใช่ไหม มันจะสลับกับตัวส่วน ตัวส่วนก็จะกลายเป็นลบ นะ และไอ้ตัวข้างบนเนี่ยเป็นบวก มันก็จะตรงกับในวงเล็บของผลบวกของมุมถูกไหม ทีนี้มาในกรณีนี้บ้าง ถ้าเกิดมุมเป็นลบกัน ก็จะกลายเป็น tan A อะไรครับ ลบนั่นเอง ลบ tan B ทั้งหมดส่วนด้วย 1 ให้เครื่องหมายตรงข้ามกับข้างบนก็ต้องเป็นบวกด้วย โอเคไหม tan A คูณกับ tan B ได้อีก2สูตรละ ต่อไป ทีนี้ เขียนที่จะไม่พอละ แทน2เท่าล่ะ ถ้าพวกเราลองแทนไปดู เอ้ยไม่ใช่ลองแทนอะไรหรอก ลองแทนค่า ลองคิดกันดูนะครับ ก็เป็นแทนของ 2a นั่นแหละ เอาเป็นแทน a บวกแทน a ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ 2 แทน a ส่วนด้วย 1 ลบด้วย ปึ๊บ แทนกำลัง 2a นั่นเอง เพราะมันเป็นตัวเดียวกันไง แล้วมาบวกกันนั่นเอง เรียบร้อย เห็นไหม ได้ละ 2 เท่าได้ละ ต่อไป ครบละค่าไซน์คอสแทน มาดูที่ครึ่งเท่าบ้าง มุมครึ่งเท่า มุมครึ่งเท่า ปึ๊บ อ้าว เอาค่าตัวนี้ก่อน ให้เรามองตัวนี้ก่อนว่ากำหนดให้ 2a เท่ากับซีตา เพราะฉะนั้น a เท่ากับซีตาส่วน 2 ถูกไหมครับ cos 2a อ่ะ อันนี้เราได้ว่าไง 2 cos กำลัง 2a ลบด้วย 1 ถูกไหมครับ กูย้ายข้าง กูจะได้ว่าไงเอ่ย cos เดี๋ยวก่อน 2 cos กำลัง 2a มีค่าเท่ากับ cos 2a บวกกับ 1 โอเค แล้ว cos กำลัง 2a อ่ะขยายไป เท่ากับ cos 2a บวก 1 ทั้งหมดส่วนด้วย 2 อ้าว ได้เรียบร้อย กูขออนุญาตเขียนยาวๆตรงนี้ไปนะ ทีนี้ เพราะฉะนั้น cos a เฉยๆ ก็จะมีค่าเท่ากับใหญ่เลย square root ของ cos 2a บวก 1 ทั้งหมดส่วนด้วยเท่าไหร่ 2 แทนค่าที่เรากำหนดค่ามุมไว้ตอนแรก เพราะฉะนั้นได้ว่า cos ของซีตาส่วน2 a เท่ากับซีตาส่วน2ถูกไหมครับ แล้ว 2a ก็เท่ากับอะไร มุมของซีตานั่นเอง นั่น เสร็จเรียบร้อย นี่คือมุม cos ครึ่งเท่า อุ้ย cos ครึ่งเท่า นี่ว่าจะเปลี่ยนตรงนี้อยู่ตีกรอบอยู่เช่นเดียวกัน นักเรียนเช่นเดียวกัน ถ้าเราทำปุ๊บเนี่ย แล้วเราใช้ตัวนี้นะครับ ค่า cos 2a เท่ากับ1ลบ2 sin กำลัง 2a a อ่ะ พอย้ายเปลี่ยนไปเสร็จสับปุ๊บ ก็จะมีค่าได้อย่างนี้เลย ก็เป็น sin ของซีตาส่วน2มีค่าเท่ากับ square root ของ1ลบกับ cos ซีตาปึ๊บส่วนด้วย2นะครับ นี่ ค่าของมุมจะเป็นอย่างนี้ ครึ่งเท่าของค่าไซน์เอ้า ผิดอีกแล้ว ครึ่งเท่าของค่าไซน์ นั่นถ้าครูจะไล่มองต่อที่ค่าของแทนบ้าง ที่จะไม่พอละ เอาเป็นค่าแทนเขาเรียกอะไรนะครับ แทนครึ่งเท่า แทนของซีตาส่วน2ก็จะมีค่าว่าไง มันก็คือไซน์ส่วนคอสใช่ไหม เพราะนั้นมันก็ไอรากที่2ตัวใหญ่ไปเลย เอาค่าไซน์ขึ้นก่อน ก็เป็น1ลบด้วย cos ซีตาแล้วส่วนด้วย1บวก cos ซีตาได้เลยเพราะว่าไอตัวค่า cos ครึ่งเท่าเนี่ย มันสลับที่ได้ใช่ไหม เนื่องจากมันเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยละนี่ไง เรียบร้อย โอเคไหมครับดังนั้นนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้เรียบร้อยทั้งหมดตัวที่ตีกรอบสีแดงก็จะมีสูตรอะไรบ้างครับ ก็จะมีสูตรรูปแบบผลบวกผลต่างของมุมปกตินะครับ ทั้งไซน์คอสแทนนะครับ สูตร2เท่า มุม2เท่า ไซน์คอสแทนได้เรียบร้อย สูตรผลคูณได้ สูตรผลบวกได้นะครับ ก็สูตรครึ่งเท่า ต่อไปนะครับ เราลองมาดูสูตร3เท่าไซน์ของ 3a เอาค่าไซน์ก่อนเนอะ วิธีการคิดก็คือ เราก็มองงี้ ไม่ต้องท่องก็ได้ เรามองงี้ไปก่อนว่าได้ก็มองเป็นไซน์ของ 2a บวกกับ a แล้วก็จ่ายตามสูตร เฮ้ย เป็นผลบวกกันว่าไงนะ ไซน์ cos ใช่ไหม กับ cos ไซน์เครื่องหมายเหมือน นี่ก็เป็น cos 2a แล้วก็อันนี้ก็เป็นไซน์ cos กับ cos ไซน์ทีนี้เรื่องต่อไปก็คือว่าเราต้องเปลี่ยนให้เป็นค่าของไซน์ให้หมดเลย ถูกไหมครับ ทั้ง2ตัวนี้โดยที่ว่าไอตัว ตัวข้างหลังตัวข้างเลยตัวนี้ด้วยต้องเป็นค่าของ sin a อย่างเดียวด้วย และไอ้ cos 2a เนี่ยครูก็จะมองเป็นนี้นะ1ลบ2 sin กำลัง 2a เพราะมันอยู่ในรูปของ sin a ไงนะครับอ่ะเริ่มลุยเลย ส่วนในตัวนี้นี่ก็ได้ว่าไงสูตรเขา2 sin cos ถูกไหม2 sin a แล้ว cos a เจอ cos a ตัวหลังกลายเป็น cos กำลัง2เดี๋ยวเราเปลี่ยนตามเอกลักษณ์ของตัวนี้อีกทีนึง อันนี้ก็จะได้ว่าไงครับ1ลบ2โอเค sin กำลัง2แล้วนี่ก็เป็น sin a โอเคครับ นี่ก็กระจายตรงนี้ไป sin a 1ลบ sin กำลัง 2a บวกกับขณะเดียวกันคูณเลย เอาไอ้นี่คูณเข้าไปเลย กลายเป็น sin a ลบ2 sin กำลัง 3a โอเค นี่ก็กลายเป็น2 sin a ลบด้วย2 sin กำลัง 3a โอเคนะครับ บวกกับ sin a ลบ2เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทีนี้ แล้วก็มาจัดรูปดีๆ เพราะฉะนั้นสรุป sin ของ 3a ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย3 sin a ลบ4 sin กำลัง 3a นั่นเอง เห็นไหมเราก็ใช้หลักพีชคณิตเข้าช่วย นิดนึงบวกบวกลบลบนั่นแหละ แล้วก็ใช้สูตรที่เราเรียนรู้มาก่อนหน้านี้แล้วจัดการไปอีกทีหนึ่ง อ้าว ส่วนค่าของ cos 3เท่า cos 3a ครูก็แสดงวิธีทำเหมือนกันนะครับ ก็เลยมาแสดงทีเดียวให้ดูนี้เลยนะครับ แล้วพอเสร็จสับปุ๊บก็จะสรุปได้ละ นี่ ให้นักเรียนสังเกตนะครับ ระหว่างค่าไซน์3เท่ากับ cos 3เท่า มันมีหลักการจำอยู่ มีหลักการจำอยู่ ถ้าเราจำไซน์3เท่าได้ cos 3เท่าก็น่าจะจำได้ ไปสังเกตเองแล้วกันนะครับ